ไม่ว่าจะสายไหน ชอบกินเนื้อสัตว์หรือจะสายผัก คุณก็ลดน้ำหนักได้ทั้งนั้น สวัสดีค่ะ พี่ฝนพาผอมสอนย้อนวัยวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายกินผัก หรือว่าจะเป็นสายกินเนื้อสัตว์นะคะ ทุกสายลดน้ำหนักได้หมดเลย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายของเราคืออะไร ถ้าเราต้องการลดน้ำหนัก เราก็ต้องสิ่งที่เราจะต้องได้มาด้วยคือความมีสุขภาพที่ดี ฉะนั้นให้ตั้งเป้าหมายมีสุขภาพดีไว้ก่อนค่ะ เมื่อคุณมีเป้าหมายที่สุขภาพดีแล้ว คุณจะลดน้ำหนักได้อย่างดีแน่นอน ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสายกินผักนะคะ ถ้าสายกินผักหรือว่าสายกินเนื้อก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยคุณต้องต้องรู้ว่าถ้าคุณเป็นสายกินผัก สายกินผลไม้ หรือสายที่เรียกว่า plant based คุณจะต้องรู้ว่าผักชนิดไหนที่กินให้สารอาหารอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าคุณต้องกินโปรตีนเพื่อให้ได้จากสาย plant based คุณก็ต้องเลือกเห็ดที่ดีมีคุณภาพ และจะต้องรู้ว่าคาร์โบไฮเดรตที่ควรได้จะต้องได้ขนาดไหน ต่ำแค่ไหน หรือมากแค่ไหนจากสารอาหารตัวไหน และโปรตีนจะต้องให้ได้เพียงพอ คุณจะต้องกินเห็ดหรือกินผักชนิดไหนบ้างนะคะ และที่สำคัญคือต้องดูแลในเรื่องของสารเคมีที่ตามมากับผักด้วย สองนะคะ ถ้าใครที่เป็นสายเนื้อหรือสายคีโตนนะคะ คุณก็จะต้องรู้ว่าคุณจะต้องกินเนื้ออะไรบ้าง กินส่วนไหนของเนื้อเพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพ และโปรตีนหลากหลายนะคะ จากหลายๆเนื้อสัตว์ด้วยกัน หลายๆแหล่งด้วยกัน และที่สำคัญเลยวิตามินเกลือแร่ต่างๆ ได้จากที่ไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามนะคะ โปรตีนมีส่วนสำคัญอย่างมากในการลดน้ำหนัก และตามมาด้วยวิตามินเกลือแร่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตาม สิ่งที่สำคัญเลยคือโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ต่างๆ และไขมันที่จะต้องได้รับด้วยนะคะ ถ้าจำเป็นที่เราจะต้องเสริมก็แนะนำว่าควรเสริมค่ะ